สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนรู้หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ วันนี้ครูนิดนะคะ คุณครูอนุบาล1/3นะคะ คุณครูมี ความรู้จะมาบอกเด็กๆ เด็กๆพร้อมยังคะ วันนี้นะคะครูนิดนะคะ จะมาบอกเด็กๆเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนน เราไปดูกันค่ะ เวลาเราอยู่บนท้องถนนเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ เวลาเราจะข้ามถนน เราต้องข้ามทางม้าลายที่มีตำรวจจราจรอยู่นะคะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับเด็กๆค่ะ และเวลาเรานั่งอยู่ในรถไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราจะต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่รวมทั้งตัวเราด้วยนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ และเวลาเรานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เราต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะ เด็กๆ รวมทั้งนะคะ สมมุติเราไปปั่นจักรยานนะคะ เราก็ต้องปั่นในสถานที่โล่งๆนะคะ ห้ามไปปั่นใกล้ถนนนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยบนท้องถนนในสิ่งที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะ อย่างเช่นเด็กๆห้ามไปเล่นฟุตบอลบนท้องถนนนะคะ เวลารถวิ่งผ่านมา รถอาจจะชนเราได้นะคะ รวมทั้งนะคะ เวลาข้ามถนนก็ห้ามหยอกล้อกับเพื่อน เราต้องรีบเดินข้ามให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ ภาพนี้นะคะคือเราไม่วิ่งนะคะ ออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ทันระวังนะคะ อาจจะมีรถขับผ่านมาและชนเราได้นะคะ เด็กๆต้องระวังนะคะ การปั่นจักรยานนะคะ เราต้องมองซ้ายขวาว่ามีรถมาหรือเปล่า และเราไม่ควรปั่นเข้าไปในถนนนะคะ ที่มีรถยนต์วิ่งอยู่ อาจจะเกิดอุบัติเหตุชนเด็กๆได้นะจ๊ะ การบ้านนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ อ่านทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ นับ1ถึง10 และ A ถึง Z นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ การปฏิบัติตนเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ เด็กๆต้อง อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ